คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันนี้ เป็นเพียงสถิติและแนวทาง ในการหาซื้อเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับ จากช่องเก็งหวยลอตเตอรี่157นะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะก็จะ พบกับ ชุดสรุป3ตัวบนนะครับ ประจำงวดวันที่ 17 มกราคม 68 นะครับ มาถึงโค้งสุดท้ายนะสรุป ชุด3ตัวบน นะหลังจากที่ให้2ตัวบนไปแล้วนะในคลิปที่แล้ว ก็จะมาเอาสถิติเดิมนะสถิติเดิม ซึ่งใช้ ชุดเดียวมาตลอดนะ ก็คือ8สูตรนี่นะ โดยใช้16กันยา16พฤศจิกา16มกรา ที่จะถึง นะเอา3สูตร มาเป็นตัวตั้ง นะที่จริงบางสูตรก็เข้า4สูตร4งวด5งวดก็มีนะครับแต่ว่าเอามา3งวดมาเป็นตัวตั้งนะครับ ก็ให้พิจารณาไปที่ นะครับ เลข หลักร้อยนะหลักร้อย ใน16กันยา67หลักร้อยมาที่เลข6 662นะครับ16พฤศจิกาหลักร้อยมาที่เลข2นะออก221งวดต่อไปนะที่จะถึงนะ หลักร้อยก็ควรจะเดินมาในแนวทางนี้นะ ในแนวทางที่ได้ ไฮไลท์เอาไว้เป็นสีเหลืองนี่นะครับ เราดูเฉพาะ หลักร้อยเท่านั้นนะหลักร้อยเท่านั้นเลขที่ออกมาเนี่ยมัน งวด16กันยาออก62หลักร้อยเป็น6นะตามด้วยพฤศจิกาหลักร้อยเป็น2นะ17มกราหลักร้อยก็ควรจะอยู่แถวนี้ในแนวตั้งนี่ที่มันเดินมานะ สำหรับชุดนี้มันก็จะเดินมาลงหลักร้อยเนี่ย3ชุดด้วยกันนะครับ3ชุดด้วยกัน คือชุดแรกที่เป็น625นะครับ625หมายถึงวันที่16กันยามันออก6พฤศจิกาออก2มกราก็ควรจะออก5มาอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ แถวที่2ก็คือ626นี่นะ62เลข6ควรจะอยู่นี่ แต่นี่ก็เหมือนกัน6 2 3เลข3ก็ควรจะมาอยู่หลักร้อยในงวดนี้เช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้น เลขเด่นที่เป็นหลักร้อยก็คือ3นะ3 6 5 3ตัวนะ ซึ่งจะนำมาใช้ทั้ง3ตัวนะฮะ ก็ขอให้ท่านพิจารณาตัดเอาเองนะว่า ชอบเลขไหนนะครับ ชอบเลขไหนนะฮะ แล้วขออนุญาตที่จะไม่ ฟันธงตัวเดียวแต่จะไฮไลท์ในตอนที่ จับคู่นะจับชุด จะไฮไลท์ไปให้นะครับ ก็หมายถึงตัวไหนไฮไลท์ก็เป็นหลักร้อยตัวเด่นนั่นเองนะครับ ทีนี้ จาก งวดที่แล้วเนี่ยจากชุดเทปที่แล้วเนี่ยที่ให้ไปก็เราให้ไปที่6336นะฮะ แต่ลืมไปว่าไม่ได้กันเบิ้ลนะครับเพราะฉะนั้นก็ใส่กันเบิ้ลไว้ให้ด้วยเลยนะครับก็คือ3366เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะมาจัดชุดนะจัดชุด3ตัวเลยนะครับ พอจัดชุด3ตัวเลยนี่ก็จะออกมาในลักษณะนี้นะฮะ ก็คือ ชุดที่เป็น3หลักร้อยก็จะเป็น3 6 3นะ3 3 6 3 3 3 3 6 6นะ3 3 3นี่ถ้าไม่ชอบก็ตัดออกได้นะเพียงแต่ผมเขียนไปให้มันครบเท่านั้นเอง แต่ถ้าเผื่อออกมาก็แสดงว่ามีช่องเดียวนะ ที่ให้3 3 3หรือให้ตองนะ ถ้าออกมาก็กลายเป็นช่องเดียวไปเลยนะครับ ต่อไปชุด ที่มีหลักร้อยเป็นเลข6ก็เป็น6 6 3 6 3 6 6 3 3 6 6 6นะฮะ แล้วก็มา เลข5หลักร้อยก็คือ5 6 3 5 3 6 5 3 3 5 6 6นะฮะ อ้าวจะ ให้แคปหน้าจอไปเลยนะฮะชุด3ตัวบนชุดเด่นนะครับ ทีนี้ถ้าจะให้ไฮไลท์นะ ก็ขอไฮไลท์ไปที่ ชุดที่เป็น63เนี่ยฮะ ตามเดิมเลยนะ6336เนี่ย นะไม่มีอะไรพิเศษเพราะว่าซ้ำเดิมกับ ในชุด2ตัวนะ ไฮไลท์ไปที่นี่นะครับ นะฮะอันนี้คือตัวชอบ สำหรับชุดนี้เนี่ย ผมจะ ให้ความสำคัญเป็นพิเศษเพราะว่า มันลงล็อกไปที่การออกเบิ้ลออกหามนะฮะ ในช่วงวันที่16กันยาเนี่ยออก662 16พฤศจิกาออก221นะ ทีนี้แนวทางของงวดนี้ มันเป็นไปได้ที่มันจะออกมาเบิ้ลมาหามอีกนะฮะ เพราะนั้นชุดเบิ้ลชุดหามชุดเนี้ย ผมเลยจัดให้เป็นชุดเด่นไปนะครับ จัดเป็นชุดเด่นไปนะฮะ ต่อไป มาเป็นชุดรองนะ ชุดรอง นะชุดรอง ชุดรองนี่ก็จะเป็น เลขในชุดเดี๋ยวก่อนนะผมขอยกไม้ดูนะเพื่อเห็นภาพ ก็คือเลขชุดนี้นะ ชุดนี้ นะครับ ที่ผมตัดเอา3663มาเป็นตัวเด่นเพราะฉะนั้นตัวรองอยู่ในกลุ่มนี้ก็เลยขอจัดมาเป็นชุดรองไปเลยนะครับเอาหลักร้อยใส่นะครับ ก็เป็น323นะ325 326 335 356นะ คือในชุดรองนะ แต่นี้ก็ต้อง กลับไปกลับมาด้วยนะฮะ เป็นชุดทีนี้ผมจัดมาให้แค่ คือถ้าเผื่อทำ N3 ก็ต้องไปใส่เป็น 6 ชุดเอาเองนะฮะ 6 2 3 6 2 5 6 2 6 6 3 5 6 3 6 5 2 3 5 2 5 5 2 6 5 3 5 5 5 6 นะอันนี้คือเป็นชุดรองนะถ้าเผื่อท่าน นำไปซื้อ นะ เป็นชุด2ตัวบนถ้าเผื่อชุดแรกเข้านะ ถ้าเผื่อชุดแรกนี้มันออกมานะ ถ้าชุดแรกนี้มันออกมา แล้วก็หลักร้อยเข้า นะ ท่านก็สามารถที่จะถูกทั้ง2ตัว3ตัวได้เลยนะครับ แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะชุดนี้นะครับ กรุณากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง เก็งหวยลอตเตอรี่157ด้วยนะครับ สวัสดีครับ